พาดู ห้า ad บน TikTok ช่องทางใหม่ของนักการตลาด แต่ละแบบมีข้อดีข้อเสียยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับ นักการตลาดแล้วก็สื่อต่างๆคาดการณ์ว่าปีนี้ TikTok จะเป็นเทรนด์ที่มาแรงมาก และในวันนี้ผ่านมากว่า สี่ เดือนเศษๆแล้ว คงเป็นที่ชัดเจนแล้วว่า TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่แบรนด์ควรจะหันมาทำการตลาดแบบจริงๆ จังๆ สักที วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสที่มาแนะนำว่า TikTok เนี่ยมีลูกเล่นหรือว่าฟีเจอร์แบบไหนที่แบรนด์สามารถนำไปใช้ได้ อย่ารอช้าไปเริ่มที่แบบแรกเลยครับ แบบที่ หนึ่ง Top View Top View คืออะไร โฆษณาแบบ Top View ก็จะคล้ายๆกับโฆษณา Masthead บน YouTube นะครับ เป็นโฆษณาที่จะโชว์อยู่บนหน้าแรกของแอปพลิเคชันหลังจากที่ User กดเข้าไปแล้ว โดยโฆษณาประเภทนี้จะมีข้อดีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือมีความยาวสูงถึง สิบห้า วินาทีแบรนด์เนี่ยมีเวลาที่จะเล่าเรื่องได้ค่อนข้างเยอะ อย่างที่สองนะครับก็คือเป็นโฆษณาที่เหมาะสำหรับทำแคมเปญ Brand Awareness มากๆ การันตียอด Impression ได้หลักล้านต่อหนึ่งวัน อย่างสุดท้ายนะครับก็คือมันไม่ใช่เป็นการโชว์โฆษณาหรือว่าทำ brand awareness เฉยๆแต่มันยังสามารถส่งลิงก์ไปที่ internal แล้วก็ external access ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น official account ของแบรนด์หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือว่า landing page นะครับ โฆษณาแบบที่ สอง Brand Takeover Brand Takeover จะคล้ายๆกับ Top View เลยครับ คือจะโชว์อยู่บนหน้าแรกของแอปพลิเคชัน TikTok สิ่งที่แตกต่างกันจาก Top View ก็คือโฆษณาประเภทเนี่ยจะแสดงผลเป็นรูปแบบ Full Screen ในระยะเวลาเพียงแค่ สามถึงห้า วินาที โฆษณาแบบที่ สาม นะครับ เราเรียกว่า In-Feed Ad โดยโฆษณาชนิดเนี่ยจะโชว์คั่นกลางระหว่าง Original Content สอง Content คล้ายๆกับเวลาที่เรา Boost Post บน Instagram โดยหน้าตาของมันนะครับจะมีคำว่า Sponsor ขึ้นคล้ายๆกับ ไอ จี Story Ad โดยที่เราสามารถเลือก Targeting ได้ แล้วก็มีเวลาไม่เกิน สิบห้า วินาที โดยโฆษณาประเภทเนี่ยเหมาะมากๆครับสำหรับการทำเป็น Conversion Campaign เช่นโหลดแอปพลิเคชันหรือว่ากรอก lead เพราะว่าเราสามารถใส่ Call to Action เข้าไปได้ครับ มาถึงโฆษณาแบบที่ สี่ นะครับ ผมเชื่อเลยว่าใครที่รู้จัก TikTok ต้องรู้จักโฆษณาประเภทนี้แน่นอน จะเป็นอะไรอื่นไม่ได้ นั่นคือ Brand Challenge นั่นเองครับ ซึ่งวิธีการทำ Brand Challenge ก็คือจะเป็นการจ้างอินฟลูเอนเซอร์หลายๆ คนมาทำวิดีโอคอนเทนต์และติดแฮชแท็กของแบรนด์เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยมาเล่น Challenge กันต่อจนเกิดเป็นไวรัล ซึ่งข้อดีของการทำ Brand Challenge นะครับจะมีอยู่กันทั้งหมด สอง ข้อก็คือ ข้อแรกแบรนด์สามารถนำวิดีโอที่เป็น Brand Challenge เนี่ยไปโปรโมทได้ในทุกๆ placement เลยไม่ว่าจะเป็น Top View Brand Takeover หรือว่า In-Feed Ad ข้อดีอีกข้อหนึ่งของการทำ Brand Challenge ก็คือแบรนด์สามารถที่จะดีไซน์ออกมาให้เป็นทั้ง Conversion Campaign แล้วก็ Brand Awareness Campaign ได้ในแคมเปญเดียวเลยครับ มาถึงโฆษณาแบบสุดท้ายนะครับ เรียกว่า Brand Effect บางคนอาจจะเรียกมันว่า Brand เอ อาร์ Content โดยโฆษณาประเภทเนี่ยจะเป็นการที่แบรนด์สร้างภาพเสมือนจริงขึ้นมาให้ผู้บริโภคได้เล่นกัน เป็นโฆษณาที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์เพื่อสร้างการจดจำของแบรนด์ครับ โฆษณาประเภทนี้นะครับผมแนะนำให้แบรนด์เนี่ยหลังจากที่ทำเอฟเฟกต์เสร็จแล้วให้แบรนด์นำไปโปรโมทลงใน Ad Placement อื่นๆ ที่ผมได้พูดมาก่อนหน้านี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเราไม่โปรโมทเนี่ยต่อให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ดียังไงเอฟเฟกต์เราสวยงามตระการตายังไง แต่ถ้า user ไม่เห็นคนไม่รู้จักก็ไม่มีประโยชน์ครับ เพราะจุดเด่นของโฆษณาประเภทนี้ก็คือการสร้าง engagement กับ user ปัจจุบันนะครับการทำโฆษณาบน TikTok แบรนด์ยังต้องทำผ่านเอเจนซี่ที่เป็น Official Partner กับ TikTok อยู่เท่านั้น และแน่นอนนะครับว่า HeroLeads ของเราเองก็เป็น Official Partner กับ TikTok ถ้าใครสนใจอยากจะสอบถามเรื่องรูปแบบการทำโฆษณาที่เหมาะกับตัวสินค้ากลุ่มเป้าหมาย และวัตถุประสงค์ทางการตลาด ก็สามารถ Inbox เข้ามาสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage ของเรานะครับ และสุดท้ายถ้าใครไม่อยากจะพลาดข้อมูลดีๆ ด้านการตลาดออนไลน์ ก็อย่าลืมกดติดตามโซเชียลมีเดียของเราเอาไว้นะครับ